ต่อจากคลิปที่แล้วครับ หลังจากผมได้ทำการทอดปลาพงแดงได้แล้วตัวแล้ว ผมก็ได้ทำการเดินทางต่อครับ เพื่อไปยังป่าไม้ต่อไปครับ นี่ครับป่าไม้ต่อไปของเราครับ ดูกันครับว่าจะได้ไม่ได้ครับพี่น้องครับ
น้ำขึ้นหรือเปล่า ปลาเปล่า ของซูมไม่ได้ นี่พี่น้อง ปลาเปล่า ไม่บ้านนี่พี่น้อง ปลาเพน เอาดิ ลง โอ้ย ปัญหาคือให้ไม่บ้านนี่พี่น้อง ปุ๊บ ไปผม โอ้ ทำดีละพี่น้องเอ้ย ทำดีละ ทำดีละพี่น้องเอ้ย ทำดีละ หูเรื่องอะไรพี่น้องเอ้ย ทำดีละ หูเรื่อง หูเรื่อง ตีเรื่องลูกปลาพี่น้อง ปล่อย ปล่อย
ช้ำๆ เลยพี่น้อง วงนี้ พงแดงแล้วนะวงนี้ ดูครับนี่ครับ ใส่สวยๆ งามครับ พงแดงครับ นี่ครับพี่น้องครับ ห้ามพี่พงแดงพี่น้องเออ เลยครับ ตัวนี้ครับพงแดงพี่น้อง ดูครับตัวนี้ครับ สดดิกๆ ครับพี่น้องครับ สดดิกๆ พี่น้องเอ้ย นี่ครับ ลิงครับพี่น้องครับ เลยครับตัวนี้ครับ โอ้ย จองเลยจัง มันท่ารออยู่ครับ ว่าคนไปไหนได้ครับ มันจะมาเก็บปลาที่ผมทิ้งไว้ครับ นี่ครับ ดู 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 โอ้ย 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 ดู ป้าบ พี่น้องเออ ได้แล้วพี่น้องเออ ปลาวิ่งไปแล้วพี่น้องเออ ไปแล้ว ได้แล้ว มาแล้ว ตัวนี้มาแล้ว ยังไม่เลย ไม้ปลา ฮัลโหล ปลาดีพี่น้องเออ เห็นแล้ว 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 เอ้า มาแย่งตัดหน้าเลยตัวนี้ นู่นครับ มาแล้ว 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 มาเป็นแถวครับพี่น้องครับ นี่ครับ ลูกปลาผมทิ้งไว้ครับ ลิงจะทำการกินครับพี่น้องครับ ไปแล้ว ไปเอาแล้วพี่น้องเออ ได้แล้ว ได้แล้ว ไปเลยพี่น้องเออ นู่นครับ ลิงพอได้พ้นพอได้จากลูกปลาที่ผมทิ้งไว้ครับพี่น้องครับดูครับ ลูกปลาที่ผมทิ้งไว้ลิงก็จะมากินต่อครับพี่น้องครับไป เรา น้ำขึ้นแล้วผมก็เลยทางกลับนี่ครับถอดสักทีเลยก็ล็อบก็มีปลาพี่น้องครับ ถอดไปแล้วครับ วงนี้ผมไม่ได้ครับ วงนี้ปลาไม่มีผมก็ไปต่อครับพี่น้องครับ ไปข้างหน้าต่อลาพี่น้องเออ แล้วตากองของเราก็มัดแรงพี่น้องครับไม่ได้ท่ายครับตอนผมถอดครับนี่ครับวงนี้ผงแดงนะพี่น้องเออ ตากองเราไม่รอดแต่ว่าพี่น้องเออวงนี้ลืมท่ายครับนี่ครับพี่น้องครับ ปลาผงแดงลาพี่น้องเออวันนี้
หมดแล้วครับริสกี้วันนี้ครับพี่น้องครับนี่ครับยบยบเลยพี่น้องเออ